เป็นไงบ้างครับจินร้องเพลงนี้บ้างเป็นไงบ้าง
ก็ ยังไม่เคยมีโอกาสได้ร้องเพลงแล้วก็ประสานเสียงกับใครมาก่อนเป็นคนแรกเลยครับ
อ๋อครับ โอ
เป็นเกียรติมากเป็นเกียรติมาก
้ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ดีใจด้วยครับที่ได้ร้องเพลงนี้เพราะปกติเราก็ไม่เคยเล่นเพลงนี้เหมือนกันเวลาเล่นกับ Jetset'er เพราะว่ามันจะเป็นแบบว่าพี่โอจะต้องมาร้องด้วยจะลำบากเนี่ยต้องมีหานักร้องที่เป็น frontman นะก็ดีใจที่ร้องเพลงนี้นะครับชอบไหมครับ หยอดตลอดเลยผมชอบไหม โอเค ลุกกันดีกว่าครับจิน เพลงต่อไปนี้นะครับเป็นเพลงที่เรา ตั้งใจเลือกมาอีกหนึ่งเพลงเป็นเพลงที่ สบายๆเหมาะกับชาว Free Wave มากนะครับสำหรับคนที่โสดอยู่ก็ดีนะครับคนที่ อยากให้ใครบางคนที่เราชอบหันกลับมามองเราบ้างทำไมพี่ซิงไม่มองหนูบ้างเลยคะ อะไรอย่างนี้ นะครับ ขอบอกว่าเพลงนี้ Singular และ Jetset'er รอคุณอยู่ตรงนี้ครับ พยายามรู้จักพยายามทักทายกับเธอ หวังให้เธอได้บอกฉันหน่อยพยายามพิสูจน์พยายามพูดคุย ไม่เห็นว่าเธอจะมองเลย แต่ไม่เคยท้อใจ รู้ตัวเองว่าห่วยฉันก็เลยไม่เค ตั้งใจ แล้วเมื่อไรจะได้รู้จัก คิดทบทวนทุกอย่าง จะมีทางไหม ให้เธอไม่สนใจ หันมองหน่อย ฉันยังคอย แอบรอคอยเธออยู่ตรงนี้ มี รักเต็มปลี พร้อมยอมพลี อยากมีรักสักทีรออยู่ตรงนี้นะคนดี ฉัน รู้ตัวเองว่าห่างฉันก็เลยไม่เคยมั่นใจ แล้วเมื่อไรจะได้รู้จักคิดทบทวนทุกอย่าง จะมีทางไหม ให้เธอมาสนใจ หันมองหน่อยฉันยังคอย แอบรอคอยเธออยู่ตรงนี้ มี รักเต็มปลี พร้อมยอมพลี แต่ฉันเอง ช่วยลองหันมองหน่อยฉันยังคอย แอบรอคอยเธออยู่ตรงนี้ มี รักเต็มปลี พร้อมยอมพลี อยากมีรักสักทีรออยู่ตรงนี้คนดี ฉันเอง จบแล้ว ขอบคุณมากครับรออยู่ตรงนี้นะครับของวงแฮมนั่นเองนะครับก็เป็นเพลงที่อยู่ในความทรงจำของหลายๆคนนะครับ อ่ะ ซิมีอะไรจะพูดกับทุกๆคนในวันนี้ไหมครับ
ก็
น่ารักนะ
น่ารักเหมือนกันน่ารักเหมือนกันน่ารักตั้งแต่ ชิงบัตรแล้วฮะ
น่ารัก
ก็
ผมพูดได้ครับจริงๆพูดได้ครับน่ารักอ่ะ ถูกด้วยนะสำเนียงถูกต้องเรียนทอยนิดนึงใช่ไหมครับ ผมก็เลยมีคนไปให้ดูครับชอบนะครับ
นะก็ ขอบคุณ และ 6.5 นะครับ Green Wave มากๆที่ให้โอกาสพวกเราได้มา featuring กับ
ใช่
Jetset'er ด้วย
ด้วยความยินดีครับ
คิดมุกกันอีกแล้วใช่ไหม
คือที่มีที่นี้ต้องการตรงตัวนะครับไม่ใช่แสลงแต่อย่างใด
ไม่ครับไม่ ทำไมออกมาทีไรแล้ว เป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
คือซินเป็นคนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อย่าไปเน้นนะครับอย่าไปเน้น อย่าไปเน้นมันอย่าไปขยี้ใช่ไหมครับ โอเค เพลงสุดท้ายแล้วฮะเราจะร้องเพลงอะไรกันดีครับ
ครับ ก็คงจะเป็นเพลงของ Jetset'er เพลงหนึ่งนะครับที่วันนี้ยินดีมากที่ได้ Singular มาร่วมแจมด้วยนะครับยังไง อยากให้ชาว Green Wave ช่วยกันร้องท่อนนี้ดังๆสักหนึ่งท่อนนะครับใครร้องเพลงจูบได้ขอเสียงดังๆหน่อย พร้อมนะครับทุกคนครับช่วยกันร้องท่อนนี้ดังๆขอ sound check นิดนึงนะครับ พร้อมหรือยัง Oh baby ฉัน สุดยอดมาก ไปร้องพร้อมๆกันเลยนะครับเพลงนี้นะครับจูบนะครับจ้า ขอบคุณชาว Green Wave ทุกคนด้วยขอบคุณ Green Wave ด้วยนะครับที่เชิญเราและ Singular มาในวันนี้นะครับ ผมว่าคงได้เจอกันอีกเร็วๆนี้นะครับต่อไป ช่วยซินร้องหน่อยแล้ว
ตรงนี้ ห่างไกลฉันก็มีเธออยู่ ลองไปคิดดู เรานั้นโชคดีกว่าใคร เพราะมีเธอคนนี้เป็นที่รักและฉันไม่ได้ฝันไป ขอให้ลมช่วยพัดพาหัวใจสองเราให้ลอย
ฉันจะ
สุดยอด ขอเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ Singular และ Jetset'er สนุกมากๆและออกไปยืนตาต้ากันบริเวณนี้หน่อยเลยนะคะแต่เลือกเพลงจูบมันดูล่อแหลมต่อการ featuring กันมาก คิดดูว่าพรุ่งนี้จะมีข่าวลงว่า Jetset'er ร้องเพลงจูบกับ Singular นะคะ
โอ้
แล้วก็ให้คนเดียว โลกนี้ยุติธรรมสูงมาก
ผมว่าผมจะไปซื้อดอกไม้ให้เหมือนกันครับ คือไม่ได้ก็ให้ไงไม่ได้ก็ให้เลยนะครับ
เป็นไงบ้างปกติแล้วสองคนนี้เคยทำงานร่วมกันบนเวทีบ้างไหมคะ
ไม่เคยเลยนะครั้งแรกครับ
ใช่เราเคยเจอกันแค่บางงานอะไรเงี้ยครับ
ค่ะให้ Singular พูดถึง Jetset'er
ครับก็ ตอนไปซ้อมเราก็หวั่นๆเหมือนกันนะเพราะว่ากลัวจะทำเขาล่มแต่เพลง
ค่ะ
<laughs> จูบเนี่ยเราก็เคยมีแอบ เอาไปลองบ้างใช่ก็เลย
อ๋อ
ว้าวว้าวว้าว
โอเค ดี
โอ้โห
ของเขาดีจริงๆครับ
ของเขาดีใช่ไหมคะ Jetset'er ล่ะคะยังไงกับ Singular บ้าง
ก็ พูดได้เลยนะครับไม่มีเลยนะ
นี่ ศิลปินยังไม่คิดเลยอ่ะ คนจะดูคลิปไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ก็
ไม่ต้องเขินสิจ้าสิ
รู้สึกยินดีมากนะครับวันนี้ พี่เราพูดดีกว่า ถึงแล้วเหรอ ก็ จริงแล้วต้องบอกว่าเป็นนิมิตหมายอันดีมากๆครับก็ คือเราเองฟังงานของ Singular มาตั้งแต่ตอนที่เขาปล่อยซิงเกิลเพลงเบาๆ 24/7 แล้วก็เพลงลองโดยเฉพาะเพลงลองที่ผมชอบส่วนตัว เป็นเพลงที่ดีดีมากครับดีมากดีมากเพราะมากก็ยินดีครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมแจมกันในวันนี้แล้วก็หวังว่าโอกาสหน้าจะได้แจมกันอีกนะครับรวมถึง
ได้ครับยินดีครับยินดี
ทั้งสองคนด้วยพี่เล็กมีอะไรพูดถึง Singular ไหมครับ
นี่นะคะ อาจารย์เดี๋ยว
เนี่ย
นะครับ
แล้วหน้าสอด้วย ไม่ผมเพิ่งรู้ว่าน้องสองคนนี้บ้านใกล้ผมมากแล้วก็นัดนี่เป็นเด็กโรงเรียนเดียวกันนะครับ
อ๋อ
ถามรหัสปั๊บห่างกัน6 ปี รู้สึกแบบอยากได้ไม้เท้าอ่ะ หลานหรืออะไร
แต่
พี่หมูครับพี่หมู
พี่ว่าจริงๆแล้วห่างกัน6 ปีก็พอดูออกนะคะ ล้อเล่นนะอ่ะน้องหมูว่าไงคะหมู
สงสัยจะต้องไปดึงหน้าแล้วแหละ ผมว่าไม่ทันแล้วนะ
ฮัลโหล
น้อง
อ้าว
หัวเราะอะไรกันอยู่อ่ะ
ไปนอนมาเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่ถ้าอยู่ได้น้อยกว่านี้นิดนึงได้
นัทที เรามีอะไรจะให้เธอ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วพร้อมๆกันนะครับ1 2 3 Happy birthday to you Happy birthday
อันนี้ต้องจับมือกันเอามีดอย่างนี้เปล่าเนี่ย
นี่ไม่ใช่งานแต่งงาน
อ๋อโอเค คือวันเกิด
แล้วเกิดวันนี้อะครับ
เกิดวันแม่ครับวันที่ 12
อ๋อ
12 สิงหาคมวันเกิดน้องนะ
ของผมนี่ผ่านไปแล้ววันที่ 4 สิงหาครับ
วันที่อะไรคะ
ปีอะไรครับปีอะไร
ปีเป็นปีจอแล้วกันครับ
ก็ดูจำนวนเทียนแล้วคูณ10ได้เลยนะคะอ่ะ ดนตรีค่ะ
อีกทีหนึ่ง Happy จะเป็นวันเกิดที่แปลกที่สุดในชีวิตของเธอ Happy birthday อีกรอบอีกรอบอีกรอบรอบสุดท้ายครับ Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับทั้งคู่เลยนะครับ
ขอบคุณครับห้ามเล่น Happy Land อยู่บางกะปินะครับ Happy Birthday นะครับ
พี่ตามคนไม่ทัน
Happy birthday to you ขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทีมงานด้วยครับ
มากครับ
ขอบคุณมากครับ
นะคะ
น้ำตาจะไหล
ถ้าพร้อมแล้วโยนดอกไม้เลยค่ะ
สิ่งนี้ไม่แรงมาก
คู่
ข้างหน้านี่เอาจริงเอาจังมากเลยนะคะ
ก็สงสัยอย่างหนึ่งทำไมนัทกับพี่เปียกใส่หมวกเหมือนกันนัดกันมาหรือเปล่า
เขามีความคล้ายกันอยู่
เออใส่หมวกเหมือนกัน
กันเลยอ่ะเปียกแบบอะไรอ่ะ
เคยได้ยินเพลงเนื้อคู่หรือเปล่าคะ
นะคะเอาละตอนนี้บรรยากาศของ Couple Plus นะคะเราจะได้ฟังกันอีกรอบหนึ่งนะคะหลังวันเกิดน้องนัทคือ 13 สิงหาคมนะคะลองไปฟังได้ที่
สิงหาใช่นะครับ
Green Wave ด้วย
ใช่แล้วนะครับแล้วก็เป็นแฟนคลับของทั้ง Singular ทั้ง Jetset'er ก็อย่าลืมเป็นแฟนคลับของ Green Wave ด้วยนะครับฝากไว้ในหัวใจแน่นอนของทุกคนนะ
Couple Plus จะมีแบบนี้ทุกเดือนนะคะแล้วก็เป็นการแจกบัตรฟรีเมื่อกี้นี้ที่น้องซีบอกว่าบัตรกับทองเนี่ยราคาเกือบจะใกล้เคียงกันแต่ทองมีเงินซื้อได้บัตรไม่ซื้อไม่ได้นะคะน้องคะ เราต้องใช้การฝ่าฟันอย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นขอเสียงให้ตัวเองด้วยทุกคนที่ได้มาอยู่ที่นี่ตรงนี้เลย นะ
แล้ววันนี้ใครถ่ายรูปไปสวยๆนะครับเอาไปแชร์กันได้บน Facebook ของ Green Wave ที่ facebook.com/greenwave.fm ด้วยนะคะ
นะคะเพราะฉะนั้นปรบมือเสียงดังให้กับผู้สนับสนุนของเราคุยง่ายจ่ายจริงซ่อมทันใจเมืองไทยประกันภัยยิ้มได้โลกภัยมาโทร1484ค่ะ
เครื่องถ่ายเอกสารเคียวเซราเล็กๆเคียวเซราไม่ใหญ่ๆเคียวเซราหาครับ
นะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบรนเนอร์อยากให้คุณพร้อมเพื่อทุกวันของชีวิตค่ะ
ศูนย์เลสิกรัตนีกินเบลมาตรฐานระดับโลกครบทุกทางเลือกนะครับดูแลลึกทุกรายละเอียดเพื่อดวงตาของคุณโทร 026393355
นี่ และแทนเบลซ่า whitening ค่ะทาทั่วใบหน้าให้มากกว่านะคะลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำเพื่อผิวหน้าขาวสม่ำเสมอกระจ่างใสด้วยค่ะ
นะครับแล้ววันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้ทำงานกันแล้วแต่วันนี้ได้กำลังใจเต็มเปี่ยมเลยทั้งจาก Singular และ Jetset'er ด้วยคงจะได้ทำงานเต็มที่นะครับแล้วพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่ติดตามฟังพวกเราติดตามผลงานของพวกเราได้ผ่านทาง Green Wave 106.5 FM ด้วยเช่นเดียวกัน
นะคะขอบคุณสถานที่ดีๆแบบนี้ค่ะ Center Point Playhouse and Central World และขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งให้กับ Jetset'er และ Singular
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็เจอกันที่106.5ด้วยสวัสดีค่ะ